สวัสดีครับกับผมนายนนทวัฒน์สุขไผ่รหัสนักศึกษาหกเจ็ดหนึ่งแปดสามสองเก้าห้า จะขอนำเสนอ วิดีโอการบูรณาการทักษะข้ามวัฒนธรรมกับประสบการณ์การทำงานในองค์กรญี่ปุ่นนะครับ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา เจ บี ซี สามสามสามหกเจ็ด การสื่อสารข้ามวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นครับ การบูรณาการทักษะข้ามวัฒนธรรมกับประสบการณ์การทำงานในองค์กรญี่ปุ่น สำหรับพนักงานต่างชาติและผู้ที่เตรียมตัวทำงานในญี่ปุ่น จุดประสงค์คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและลดความคลาดเคลื่อนทางวัฒนธรรม ความสำคัญของทักษะข้ามวัฒนธรรม Intercultural Skill โลกการทำงานปัจจุบันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ก็คือมีวัฒนธรรมหลายๆแบบรวมกันนั่นเองครับ การทำงานในองค์กรญี่ปุ่นมีแบบแผนเฉพาะตัว หากไม่เข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมอาจเกิดความเข้าใจผิดความเครียดและลดประสิทธิภาพ ทักษะข้ามวัฒนธรรมช่วยสร้างความร่วมมือที่ดีในการทำงานนะครับ ช่วยความร่วมมือที่ดีในทีมนะครับ ลักษณะวัฒนธรรมการทำงานของญี่ปุ่นที่ต้องรู้ เคารพกฎระเบียบและความเป็นทางการ มาโมรุบุนคะ Culture of Excellence นะครับ เช่นการตรงต่อเวลา การทำตามขั้นตอนครับ การโฮเรนโซนะครับ มาจากคำว่าโฮโคคุการรายงานเรนราคุการติดต่อ แล้วก็การแล้วก็โซดันนะครับ การปรึกษาหารือนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นตัว S นะครับเซรินะครับ การสะสางเซตงสะดวกนะครับทำให้มันสะดวก เซโซสะอาดนะครับ การทำให้มันสะอาด เซเคสึนะครับ การสร้างสุขลักษณะนะครับ ชิสเกะการสร้างนิสัยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวคิดนะครับอ่ากลุ่มสำคัญกว่าปัจเจก ในที่นี้หมายถึงว่าให้ความสำคัญกับกลุ่มนะครับมากกว่าตัวบุคคลนั่นเอง การสื่อสารแบบอ้อม indirect communication นะครับ หรือ high context นั่นเองการพูดอ้อมๆนะครับ ทักษะข้ามวัฒนธรรมที่จำเป็นในองค์กรญี่ปุ่นนะครับ การสื่อสารเชิงวัฒนธรรม เข้าใจนัยยะอ่านบรรยากาศนะครับ การฟังและการสังเกต มากกว่าพูดนะครับ การปรับตัวทางพฤติกรรม เช่น มารยาทการทำงาน การใช้คำสุภาพ ความยืดหยุ่น และการยอมรับความเห็นต่างครับ การจัดการอารมณ์และความเครียดทางวัฒนธรรม ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อการบริการ ทักษะข้ามวัฒนธรรม สู่การทำงานจริงนะครับ ปรับรูปแบบการสื่อสารให้เหมาะสมกับญี่ปุ่น เรียนรู้และฝึกใช้โฮเรโซในงานประจำวัน ใช้หลัก โกเอส หรือ ห้าสอนะครับในการจัด ระเบียบงาน แสดงความรับผิดชอบร่วมกันในทีม ใช้การสังเกตฟังเพื่อเข้าใจบริบทในการประชุมและทำงานร่วมกัน ตัวอย่างสถานการณ์จริงในองค์กรญี่ปุ่น การให้ feedback นะครับ คนญี่ปุ่นพูคนญี่ปุ่นพูดอ้อมเกรงใจต้องจับใจความ วิธีการบูรณาการทักษะตั้งคำถามปลายเปิดสรุปผลการฟังเพื่อยืนยันความเข้าใจ สองการตัดสินใจในทีมคนญี่ปุ่นใช้วิธีฉันทามตินะครับการตัดสินใจร่วมกันนั่นเอง วิธีบูรณาการทักษะ ให้ข้อมูลครบถ้วนปรึกษาล่วงหน้า แสดงให้เห็นความร่วมมือ สาม การรายงานความผิด พลาดนะครับ การรายงานความผิดพลาด ญี่ปุ่นให้รายงานเร็วเพื่อแก้ไขทันทีวิธีในการบูรณาการทักษะใช้โฮเรโซอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ประโยชน์ที่องค์กรและพนักงานจะได้รับ สำหรับพนักงาน ลดความเครียดจากความไม่เข้าใจทางวัฒนธรรม ทำงานได้ราบรื่นมีประสิทธิภาพครับ พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ประโยชน์สำหรับองค์กรนะครับเพิ่มคุณภาพงานลดข้อผิดพลาดจากการสื่อสาร สนับสนุนสภาพแวดล้อมการทำงานแบบ global นะครับ บทสรุปและข้อเสนอแนะนะครับ การทำงานในองค์กรญี่ปุ่นต้องผสมผสานระหว่างความเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น บวกกับทักษะข้ามวัฒนธรรมแล้วก็บวกกับประสบการณ์จริง พนักงานต่างชาติควรฝึกฝนการสื่อสารแบบบริบทสูง การทำงานตามระเบียบและความร่วมมือในทีมนะครับ องค์กรควรสนับสนุนการอบรม Culture Cultural Competence นะครับ จุดสำคัญคือ ริคายชิเอาครับการเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายนะครับ これで終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ。